ธรรมบทภาคที่ 5 แปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องภิกษุผู้มีบริขารอันไม่สำรวมแล้ว นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้า 14 เริ่มตั้งแต่อสญญตปริขารภิกขุวัตถุเป็นต้นไป อสญญตปริขารภิกขุวัตถุ อันว่าเรื่องแห่งภิกษุผู้มีบริขารอันไม่สำรวมแล้วมยานข้าพเจ้าวิยเตจะกล่าว สถาอันว่าพระศาสดาวิหารโตเมื่อประทับอยู่เชตวันเนในพระเชตวัน อารัพะทรงปารภภิกขุงซึ่งภิกษุ อสัญญตปริขารังผู้มีบริขารอันไม่สำรวมแล้วเอกังรูปหนึ่งกเทสีตรัสแล้วธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ว่า มาวมันเยธาปาปัสสะอิติดังนี้เป็นต้น กิระได้ยินว่าโสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นปริภุชิตวาใช้สอยแล้วปริขารังซึ่งบริขาร มันจะปีถาทิเพทางมีเตียงและต่างเป็นต้นเป็นประเภท ยังกินจีอย่างใดอย่างหนึ่งพหิในภายนอกชเทสี ย่อมทอดทิ้งตถาเอวะฐานเนในที่นั้นเทียว ปริขาโรอันว่าบริขาร วินัสติย่อมเสียหาย วัเสนปีด้วยฝนบ้างอาตเปนปีด้วยแดดบ้าง อันตรายเยหีด้วยอันตรายทั้งหลายอุปจิกาทีหีปีมีตัวปลวกเป็นต้นบ้าง โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นวจเนครั้นเมื่อคำว่าอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุ ปริขาโรนามะชื่ออันว่าบริขารภิกขุนาอันภิกษุปริสาเมตโพ พึงเก็บงำนนุไม่ใช่หรืออิติดังนี้ภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายวุเตกล่าวแล้ว วัตวากล่าวแล้วว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายเอตังกัมมังอันว่ากรรมนั่น มยากะตังอันอันข้าพเจ้ากระทำแล้วอัปกังเป็นกรรมนิดหน่อยโหติย่อมเป็น จิตตังอันว่าจิตเอตัสสะปริขารสะของบริขารนั่น อาทิมีอยู่ณหามิได้ จิตตังอันว่าจิตเอตัสสะปริขารสะ ของบริขารนั่นนัตถิย่อมไม่มีอิติดังนี้กโรติย่อมกระทำตถาเอวะเหมือนอย่างนั้นนั่นเทียวปนะอีก ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายอาโรเจสูงกราบทูลแล้วกิริยังซึ่งการกระทำตัสสะภิกขุโน ตัสสะภิกขุโนแห่งภิกษุนั้นสัตถุแก่พระศาสดา สถาอันว่าพระศาสดา ปโกสาเปตวาทรงยังภิกษุให้ร้องเรียกแล้วตังภิกขุงซึ่งภิกษุนั้น ปุชีตรัสถามแล้วว่า ภิกขุดูก่อนภิกษุกิระได้ยินว่าตวังอันว่าเธอกโรสีย่อมกระทำเอวังอย่างนั้นสัจจังจริงหรืออิติดังนี้ โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นสัทธาราปุชิโตปีแม้ผู้อันพระศาสดาตรัสถามแล้ว อวมันยันโต ดูหมิ่นอยู่ตถาเอวะอย่างนั้นเทียวอาหากราบทูลแล้วว่า ภควาข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า เอตังมยากตกรรมังอันว่ากรรมอันข้าพระองค์กระทำแล้วนั่น จริงเป็นกรรมอะไรโหติย่อมเป็น กรรมังอันว่ากรรมมยากตังอันข้าพระองค์กระทำแล้วอปกังเป็นกรรมนิดหน่อยโหติย่อมเป็น จิตตังอันว่าจิตอาสาบริขารสาของบริขารนั้นอาทิมีอยู่ณหาไม่ได้ จิตตังอันว่าจิตอาสาบริขารสาของบริขารนั้น นาทิย่อมไม่มีอิติดังนี้ อาถาครั้งนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วนางภิกขุงกับภิกษุนั้นว่า ภิกขุหีเอวังกาตุงอันว่าอันภิกษุทั้งหลายกระทำอย่างนี้ นาวัตติย่อมไม่ควร ปาปกัมมังนามะชื่อว่ากรรมันรามกปุคเลนะอันบุคคล นะอวมันยิตพังไม่พึงดูหมิ่นว่า ปาปกัมมังอันว่ากรรมอันลามกอปกางน้อยอิติดังนี้ หิเหมือนอย่างว่า วิวัตามุขภาชนังอันว่าภาชนะมีปากอันเปิดแล้ว ตาปิตังอันบุคคลวางไว้แล้วอโชกาเส ในโอกาสแจ้ง เทเวครั้นเมื่อฝนวสันเตตกอยู่นปุรติย่อมไม่เต็มเอกพินทุนาด้วยหยาดน้ำหยาดหนึ่งกินจาปิแม้โดยแท้ ปณะถึงอย่างนั้นเทเวครั้นเมื่อฝนวสันเตตกอยู่ปุณปุนังบ่อยๆ ต่างภาชนังอันว่าภาชนะนั้นปุรติเอวะย่อมเต็มนั้นเทียวยะถาฉันใด ปุคโลอันว่าบุคคลกโรนโตผู้กระทำอยู่ปาปกมังซึ่งกรรมอันลามกกโรติเอวะชื่อว่าย่อมกระทำนั่นเทียวปาปราสิงซึ่งกองแห่งบาปมหันตังใหญ่อนุปุเพนะโดยลำดับ เอวังเอวะฉันนั้นเทียวอิติดังนี้ อนุสันติงกเทตวาธัมมังเทเสนโตเมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรมอาหาตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่า ปุคโลอันว่าบุคคล มาอวมันเยธาอย่าพึงดูหมิ่นปาปัสสะซึ่งกรรมอันลามกหากชติเป็นกรรมนะครับ ว่า ปาปังอันว่ากรรมอันลามกมัตตังมีประมาณน้อยนะอาคมิสติจักไม่มาถึงอิติดังนี้ อุทกุมโพปี อันว่าหม้อแห่งน้ำปุรติย่อมเต็มอุทพินทุนิปาเตนะ ด้วยการตกลงแห่งหยาดแห่งน้ำยะถาชั้นใด พาโลอันว่าชนพาลอาจินังสั่งสมอยู่ปาปังซึ่งกรรมอันลามกโถกลางหน่อยหนึ่งโถกลางปีแม้หน่อยหนึ่ง ปุรติย่อมเต็มปาปัสสะด้วยกรรมอันลามกตรงนี้หักชถีเป็นตติยานะครับ ตถาฉะนั้นอิติดังนี้ อโถอันว่าอัดว่าณวชาเนยยะไม่ควรดูหมิ่นอิติดังนี้ ตถาปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปรัสสะแห่งบทว่า มาวมันเยธาอิติดังนี้อโถอันว่าอัดว่าปาปังซึ่งบาปอิติดังนี้ปรัสสะแห่งบทว่าปาปัสสะอิติดังนี้ อโถอันว่าอัดว่า ปุคโลอันว่าบุคคล นะอวชาเนยยะ ไม่ควรดูหมิ่น ปาปังซึ่งบาปเอวังอย่างนี้ว่า ปาปังอันว่าบาปอปมัตตกังมีประมาณน้อยเมอันเรากตังกระทำแล้ว เอตังปาปังอันว่าบาปนั้น วิปัจจิสติจักผลิตผลกถาในการไรอิติดังนี้อิติดังนี้ คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่า นามาตังอาคมิสติอิติดังนี้อโถอันว่าอัดว่า กุลาลภาชนังอันว่าภาชนะเป็นด้วยการแห่งดินเหนียวยังกินจีอย่างใดอย่างหนึ่ง มุขังวิวริตวาทปิตัง อันบุคคลเปิดซึ่งปากวางไว้แล้ว เทเวครั้นเมื่อฝนวสันเตตกอยู่ ปุรติย่อมเต็มนิปาเตนะด้วยการตกลงอุตกพินทุโนแห่งหยาดแห่งน้ำ เอเกกัสสาปีแม้หยาดหนึ่งหนึ่งอนุปเพนะโดยลำดับยถาชั้นใด ภาลปุคโลอันว่าบุคคลผู้เป็นพาล อาจิรันโตสั่งสมอยู่อาจิรันโตคือว่าวัเทนโต วัเทนโตพอกพูนอยู่ ปาปังซึ่งบาปโถกังหน่อยหนึ่งโถกังปีแม้หน่อยหนึ่ง ปุรติเอวะย่อมเต็มนั่นเทียวปาปัสสะด้วยบาป เอวังฉันนั้นอิติดังนี้ ปทัสสะแห่งบทว่าอุตกุมโพปีอิติดังนี้เป็นต้น เทศนาวสาเนในการเป็นที่สุดลงแห่งเทศนาชนานว่าชนทั้งหลายพหูมาก ปาปุนิงสุบรรลุแล้วอริยผลานิซึ่งอริยผลทั้งหลายโสตาปฏิผลาทีนี้ มีโสดาปฏิผลเป็นต้น สถาปีแม้นว่าพระศาสดาปัญญาเปสีทรงบัญญัติแล้วสิกขาปะทังซึ่งสิกขาบทว่า ภิกขุอันว่าภิกษุสันทริตวาราชแล้วไสยัง ซึ่งที่เป็นที่นอนอโชกาเสในโอกาสแจ้ง อากโรนโตไม่กระทำอยู่ ปฏิปากติกังให้เป็นของตั้งอยู่โดยปกติ อาปาชติย่อมต้อง วิติกมนังซึ่งวีติกมนะอีทางนามะชื่อนี้ อิติดังนี้อิติดังนี้แลอสัญญตาปริขารภิกขุวัตถุอันว่าเรื่องแห่งภิกษุผู้มีบริขารอันไม่สำรวมแล้วนิธิตังจบแล้ว